ครับอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังครับว่าที่วันนี้ที่มาพบท่านปลัดกับรัฐมนตรีเนี่ยเรามาด้วยสาเหตุอะไรเป้าหมายอะไร บ้างครับ
ค่ะก็เนื่องจาก หมอเป็นนายกสมาคมคลินิกชุมชนอบอุ่นนะคะในกทมเราก็อยู่ใน Provider Board
อืม
นะคะซึ่งมีโรงพยาบาล UHosNet โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป นะคะซึ่งได้รับผลกระทบตามข่าว
อืมครับ
ซึ่งคลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ย เราก็ได้รับผลกระทบในหลักเกณฑ์เดียวกัน
อืม
คือการถูกหัก point
อืม
เพียงแต่ว่าเราคลินิกเนี่ยจะถูกหัก point ตั้งแต่ปีงบประมาณ 66 นะคะส่วนโรงพยาบาลเนี่ยจะถูกหัก
อืม
point ในปีงบประมาณ 67 เพราะฉะนั้นคลินิกเนี่ยจะโดนหัก point
อืมครับ ครับ
ตั้งแต่ปีงบประมาณ
ครับ
66 และ 67 2 ปีมาแล้วนะคะ
อืม ครับครับ
การหัก point นี่ก็คือว่าการให้ คลินิก
อืมครับ
หรือโรงพยาบาลทำงานไปก่อน แล้ว เบิกจ่ายคืนนะคะแทนที่จะได้เงินตามที่เรารักษาผู้ป่วยนะคะพอปลายปีงบประมาณ ทาง
อืม
สปสช.ก็บอกว่า เงินเป็นปลายปิดเพราะฉะนั้นเงินมีอยู่แค่นี้
อืม ครับ
ดังนั้น ถึงสิ้นปีงบประมาณเงินไม่พอ
อืม
ก็จะจ่ายเพียงครึ่งเดียวนะคะ
อืมครับ
อย่างปีงบประมาณ 66 เนี่ยคลินิกจะถูกหักเงินปลายปีงบประมาณเหลือเพียง
ครับ อืม
0.57 ส่วนในปีงบประมาณ 67 จะถูกหักเงินเหลือ 0.51 หมายถึงว่าเหลือครึ่งเดียว
ครับ
คือทำงานทั้งปี นะคะ ก็ได้รับค่า เบิกตอบแทนเบิกจ่ายไปเนี่ยเพียงครึ่งเดียวค่ะ
อืมครับ
เช่นเดียวกับโรงพยาบาลคราวนี้โรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลภาครัฐ
ครับ ครับ
นะคะแต่คลินิกชุมชนอบอุ่นในกทมเป็นเอกชน เราไม่มี เงินจาก ภาครัฐบาลในส่วนอื่นๆนะคะสำรอง
อืม
ก็เกิดความเดือดร้อนกับ
อืม
คลินิกต่างๆซึ่งในกรุงเทพเนี่ย มีคลินิกอยู่300กว่าคลินิกในปี 67 เนี่ยลาออกไป30แห่ง
ครับ
และในปี
68อีก
68 ก็ลาออกไปอีก25แห่งรวมเป็น 55แห่งค่ะ
อืม อืม
ก็ วันนี้ก็เลยมีจุดร่วมเดียวกันคือเรามาขอให้
ครับ
ยกเลิกการ คิดนโยบายแบบนี้นะคะอย่างที่ใครๆก็บอกว่ามันเหมือนกับมันไม่ถูกต้องนะคะก็มีแนวร่วมด้วยกันจึงเป็นจุดที่
อืม ครับครับ ครับ
ได้รับเชิญมา
ครับ
ร่วมกันวันนี้ค่ะพบกับท่านรัฐมนตรีค่ะ
สรุป ครับ ครับทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนพรัตน์โมเดลเนี่ยเป็นยังไงฮะสรุปว่าเห็นบอกว่าต้องการจะเริ่มวันที่1พฤศจิกายนแล้วก็ผ่านมติอปสขแล้วหรือไม่ยังไงฮะอาจารย์
ค่ะเรื่องโมเดลของโรงพยาบาลนพรัตน์มันเกิดขึ้นจากปัญหา เรื่องใบส่งตัวนะคะ
อืม
แล้วก็ปัญหาเรื่องการเงิน
ครับ
ที่คลินิกได้รับเงินไม่ครบนะคะ การที่เราส่งตัวไปรักษาโรงพยาบาลก็จะถูกเรียกเก็บมายังคลินิก คลินิกก็จะไม่มีเงินพอในการที่จะจ่ายค่ารักษา เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็ปรึกษาหารือร่วมกันในกลุ่มเขตมีนบุรีนะคะ แล้วก็มีคลินิกอื่นๆประมาณ
อืม
30 กว่าแห่งค่ะ ร่วมกับโรงพยาบาล นะคะ ก็ดำเนินการประชุม แล้วก็คำนวณว่าถ้าเรา
อืม
เป็นโมเดลที่ตั้งต้น ดูก่อนสักหนึ่งโซนนะคะ
ครับ
แล้วมันพอไปได้โดยการ แยกงบ ค่ารักษาออกจากงบค่าส่งต่อ
อืม อืมครับ
นะคะ ซึ่งจะมีประโยชน์กับประชาชนเป็นอย่างมาก คือก็ค่าส่งต่อก็
ครับ
การส่งต่อคนไข้ก็ไม่ต้องมาเอาใบส่งตัว
อืมครับ
นะคะ ส่วนคลินิกก็มีเวลาในการรักษาคนป่วยที่แท้จริงนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าก็จะได้
อืม
ไม่ต้องเสียเวลากับการที่ไป เรื่องการเขียนใบส่งตัวซึ่งต้องไปสัมภาษณ์ใหม่ดู
อืมอืม อืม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 
รักษาใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วก็เกิดปัญหาข้อ
ครับครับ ครับ
ถกเถียงโต้แย้งกันมาตลอด ซึ่งเราพยายามที่จะแก้ไขจุดนี้ค่ะ
ครับ ครับ
พอนพรัตน์โมเดลเนี่ยได้
อืม
คิด สำเร็จจน จะเริ่มต้นที่ 1 พฤศจิกาเรามีการประชุมครั้งสุดท้ายนะคะ
อืม
มันก็เกิดเหตุ แบบไม่คาดฝันนะคะ ก็คือว่า จากเงินที่ทางโรงพยาบาล นพรัตน์เขาคำนวณออกมาว่า ถ้าเขานำเงิน
อืม
ส่วนหนึ่งจากสปสช.มาบริหารเอง นะคะ แล้วก็แยกค่ารักษาจากค่าส่งต่อแล้ว
อืม
ใน วงเงินที่มีเงิน CR คือ
อืม
เงินพวกผู้พิการนะคะ เงินทันตกรรม เงินAE คืออุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ
อืมครับครับ
เหล่านี้ ถ้าแยกออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ในงบประมาณเดิมที่เคยใช้อยู่ ตอนที่อยู่กับสปสช.นพรัตน์คิดว่าบริหารจัดการได้
แล้ว
แต่ถูก
แต่ครับ
มาติดต่อว่าจะจ่ายเงินเพียง
ถูก
ครึ่งเดียว
ถูกใครติดต่อว่าครับ
เป็นผู้ที่มีบารมี
ถูก
<laughs> สูงส่ง
โอเคสปสช
ค่ะในสปสช.ก็คือ
โอเค อืม แล้วแล้ว
หักเงินเขาอะค่ะ
อ่าโอเค
จนเขาอะ ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้
อืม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  ครับแล้ว
ก็เลยทำให้นโยบายโมเดลเนี้ย
อ่า ยังไม่เกิด
ไม่สามารถที่จะทำได้เลย
แล้วสรุปแล้วจะเห็นผมเห็นล่าสุดออกข่าวว่าอปสขเหมือนมีมติเห็นชอบแล้วอะครับ
ค่ะ ถ้าเห็นชอบต้องมาพร้อมเงิน มาพร้อมเงินที่โมเดลของโรงพยาบาลนพรัตน์ที่เขาได้คำนวณไว้แล้วค่ะ
อ๋อ แต่อันนี้คือคลินิกที่เราอยู่หน้างานก็คือว่ายังไม่ได้รับความชัดเจน ว่าจะดำเนินการโซนนั้นนำร่องตรงนั้น
คือ เตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วค่ะ บอกคนไข้ไว้แล้วนะคะ
อืม
เพียงแต่มันเกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากถูกตัดเงินจนทางโรงพยาบาลคิดว่าถ้าทำไปมันก็ไม่คุ้ม
อ๋อ
เขาก็เลย
อ๋อ
ไม่สามารถที่จะจัดการได้
อันนี้ ครับแปลว่าอันนี้คือล่าสุดของล่าสุดเลยใช่ไหมอาจารย์
นี่คือสาเหตุที่มันยังไม่เกิดขึ้น
อืม
และมันก็จะกลาย เป็นอาจจะไม่เกิดขึ้น
แล้ววันที่1พฤศจิกาก็แปลว่ายังไม่เกิดขึ้น
วันนี้วันที่ 28 มันไม่น่าจะทันค่ะ
ใช่ ใช่ก็ไม่ได้เกิด
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วได้ข่าวว่าเหลือแต่
อืม
เซ็นอนุมัติ ถ้าเซ็นอนุมัติมาพร้อมกับงบประมาณเดิมตามที่
อืม
โรงพยาบาลนพรัตน์ได้
คุยไว้
คำนวณเอาไว้นะคะ
อืม
ก็จริงๆก็ น่าจะทันนะคะ ถ้าทำได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องสื่อสารให้ประชาชนทราบ
อืม
และโมเดลนี้จะเป็นความหวัง
ครับ
ของระบบบัตรทองใหม่
อืมอืม
คือการแยกออกเป็นโซนๆ โดยมีโรงพยาบาลประจำเขต
อืม อืม
นะคนไข้ที่อยู่เขตไหนก็ไม่ต้องเดินทางไกล
ก็ไป ครับครับ
แล้วก็เงินก็ลงไปโดยตรงให้กับโรงพยาบาล
อืม
เป็นเงินค่าส่งต่อ
อืม
เขาจะไปบริหารจัดการเอาเอง
อืม
ส่วนคลินิกปฐมภูมิ
อืม
คลินิกบัตรทอง
ครับ
คลินิกชุมชนอบอุ่นก็จะมุ่งเน้นในการรักษาแล้วก็ป้องกันค่ะ
ครับ ครับโอเคขอบคุณครับอาจารย์ครับผม